ตอนนี้หลายพื้นที่กำลังรอคอยความช่วยเหลือกันอยู่นะครับส่วนการเดินทางในพื้นที่สายใต้เองก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันมีกลุ่มคนนราธิวาสครับกำลังกลับจากกรุงเทพมหานครกลับบ้านเกิดเมืองนอนที่นราธิวาสแต่ปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ย
ค่ะ
นิดนึงแต่ว่าพวกเราไม่ได้แล้งน้ำใจนะครับ
นะก็ต้องไปเจออุปสรรคเพราะว่าเส้นทางถูกน้ำท่วมถนนถูกตัดขาดกลับบ้านไม่ได้ครับนี่เป็นข้อมูลจากเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุงได้เผยเรื่องราวเรื่องราวนี้มาบอกว่าเป็นกลุ่มคนนราธิวาสต้องหาที่นอนกันพักใหญ่เลยนะครับ
พี่น้อง พระเจ้าแผ่นดินเป็นแขก ของทำให้เกิดปัญหานะครับแต่ว่า ปัญหานี้แหละวิกฤตเนี่ยให้เป็นโอกาสที่เราจะได้แสดงศูนย์ที่นี่นะครับที่พัทลุงครับ
นะต้องมาหาที่นอนที่พักกันก่อนเพราะว่าไม่สามารถเดิน
อืม
ในพ่อในพ่อ
ทางต่อไปได้เจอผู้ประกอบการเอกชนใจดีเปิดพื้นที่ให้พักพิงชั่วคราวได้ฟรีไปจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายและได้กลับบ้านนะครับเป็นรถบัสหลายคันเลยนะครับ
ของปาดิโอกันอ่า
ค่ะแต่ว่านี้เป็นเส้นทางของบขสนะคะบอกว่าน้ำท่วมทำให้ไม่สามารถนำผู้โดยสารส่งปลายทางได้มีการประกาศหยุดเดินรถหกเส้นทางนะคะชั่วคราวคือกรุงเทพตรังกรุงเทพยะลากรุงเทพสตูลกรุงเทพหัดใหญ่กรุงเทพปัตตานีและกรุงเทพสุไหงโกลกนะคะหยุดเดินรถตั้งแต่วันนี้จนกว่าระดับน้ำจะลดลงค่ะ